ครับผมก็นะครับ กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ และก็ FC ทุกๆคนด้วยนะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ นะครับจะมาในส่วนของชุด เทียบชนนะครับปักหลักหน่วยล่างนะครับ หลังจากที่แอดเปิลนะครับได้ลงในส่วนของชุด3ตัวบนนะครับ ถ้าใครยังไม่ชอบในส่วนของสูตรนะครับ ยังไงก็รอสรุปแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไล่สูตรหลักหน่วยหลักสิบให้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับก็ถึงคิวแล้วนะครับ หน่วยล่างนะครับ เหมือนเดิมครับผมก็ก่อนที่เราจะสรุปนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้2สูตร นะครับ เดี๋ยวเทียบชนให้2สูตรเหมือนเดิมนะครับผม มาดูกันครับผมสูตรที่1นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ จะมายังไง นะครับ หน่วยล่างจะมายังไงในส่วนของสูตรที่1จะใช้คำนวณโดยการหลักแสนบวกหลักพันและ10หน่วย นะครับ และบวก10ล่าง นะครับแอปเปิลจะคำนวณโดยการใช้นำรางวัลที่1กับ2ตัวล่างเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสูตรนี้นะครับ สูตรที่2เหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ หมื่นบวกร้อย นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ สูตรที่1จะบวก4และบวก1นะครับ สูตรที่2จะบวก1และบวก2นะครับ สูตรที่1นะครับ6บวก9นะครับมัน15 15บวก3 18 18บวก5เท่ากับ23 23บวก5 28 28บวก8นะครับ เท่ากับ36ใส่ไปครับเลข6 6บวก4นะครับเป็น10 0บวก1ใน1 6 0 1คือสูตรที่1สูตรที่2นะครับ3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ ฉะนั้นเนี่ยหลักหน่วยนะครับงวดที่1คำนวณได้เลข6นะครับ คำนวณได้เลข6ผลรางวัลนะครับ2ตัวล่าง ออก36เห็นไหมครับ เข้าเป็นงวดที่1นะครับ ในส่วนของหน่วยล่าง งวดที่2นะครับ8บวก9นะครับเป็น17 17บวก6นะครับเท่ากับ23 23บวก8นะครับ23บวก8เท่ากับ31 31บวก8 39 39บวก3เท่ากับ42เราก็ใส่2หลักหน่วย2บวก4เป็น6 6บวก1 เป็น7นะครับ3นะครับ3บวก8 11 11บวก8 19 19บวก6นะครับ19บวก6 25 25บวก9 34 34บวก8นะครับ42นะครับ คือสูตรที่1ทีนี้เรามาเทียบสูตรที่2กัน นะครับ1บวก0นะครับ1บวก0ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก2นะครับเป็น4ฉะนั้น ตัวที่เอสเปิ้ลคำนวณได้ก็คือ เลข2เรามาคู่เดียวเหมือนเดิม นะครับในส่วนของหลักหน่วยในงวดที่2ผลรางวัลนะครับออก2ตัวล่าง92เห็นไหมครับ เข้ามาเป็นงวดที่2แล้ว งวดที่3นะครับ8บวก0ได้8 8บวก5เป็น13 13บวก9นะครับเท่ากับ22 22บวก9นะครับ31 31บวก9 40เราก็ใส่0เลย เห็นไหมครับ0บวก4ได้4 4บวก1เป็น5นะครับ สูตรที่2 8บวก1นะครับเป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก2ได้12นะครับฉะนั้นเนี่ย งวดนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมได้คู่เดียวอีกแล้วหลักหน่วย ได้คู่เลข0นะครับ งวดถัดมานะครับออก3 0หลักหน่วย เข้าอีกแล้วเป็นงวดที่3เห็นไหมครับ ทีนี้ งวดที่4 9บวก4นะครับเป็น13 13บวก0ได้13 13บวก8นะครับเท่ากับ21 21บวก8 29 29บวก3เท่ากับ32เราก็ใส่2หลักหน่วย2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับสูตรที่2 4บวก3นะครับ เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10 นะครับเราก็ยังยืนหยัดได้คู่เดียว ก็คือเลข7โอ้สูตรนี้ นะครับ2ตัวล่างก็เหมือนเดิมนะครับ57หลักหน่วยเข้าเป็นงวดที่4นะครับ ยังไงเปิ้ลก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสมาชิกท่านไหนที่ยังไม่ได้แอดมานะครับก็เดี๋ยววันนี้จะไล่ส่งหวยลาวนะครับวันนี้มีหวยลาวด้วยนะครับใครที่อยากจะได้ หวยลาวนะครับก็อย่าลืม @ap77 นะครับแอดเข้ามานะครับเราจะมีแอดนำหน้าแค่บอกว่าติดตาม Apple ฝากไปด้วยนะครับฝากทุกๆคนด้วยนะครับผม งวดถัดมานะครับ งวดที่5 0บวก8ได้8 8บวก9 17 17บวก7เท่ากับ24 24บวก7 31 31บวก5เท่ากับ36นะครับ5บวก7นะครับ12 12บวก7 19 19บวก9นะครับเท่ากับ28 28บวก8เท่ากับ36นะครับ36บวก0ได้36ใส่6 6บวก4นะครับเป็น10ใส่0 0บวก1นะครับได้1นะครับสูตรที่2 9บวก5นะครับเป็น14เราก็ใส่4นะครับ4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับงวดนี้ไม่ชนนะครับ ถ้าในกรณีที่ตัวเลขไม่ชนนะครับให้จับคู่นะครับให้จับคู่เลย นะครับผม เห็นไหมครับ ผลรางวัลนะครับออก07เราเข้า แค่สูตรเดียวก็คือ สูตรที่2นะครับส่วนสูตรที่1เราไปเข้าที่หลัก10นะครับถือว่าผิด นะครับฉะนั้นเนี่ย นะครับสูตรหวยนะครับก็อย่างที่ผมบอก มีเข้า มีหลุด นะครับ เห็นไหมครับงวดนี้งวดประจำวันที่1นะครับมีนา65นะครับออก07ถ้าในกรณีที่ว่ามันไม่ชนนะครับให้สมาชิกทุกท่านนะครับจับคู่เอา นะครับผมมา16นะครับมีนา นะครับสูตรที่1 0บวก1ได้1 1บวก0ได้1 1บวก5เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก0ได้11เราใส่1เลยครับ1บวก4 เป็น5 5บวก1เป็น6นะครับได้แล้วครับสูตรที่1ส่วนสูตรที่2นะครับ6บวก9 6บวก9เป็น15 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8เห็นไหมครับ หลักหน่วย นะครับหน่วยล่างของเรา ได้คู่5กับคู่6งวดนี้ นะครับในงวดประจำที่16นะครับมีนา64อันนี้หน่วยล่าง นะครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย ระหว่างนะครับ5กับ6เนี่ย นะครับสมาชิกก็คงจะมีเลขในใจอยู่แล้วหลักหน่วยล่าง นะครับ ทีนี้เนี่ย นะครับผมจะสรุปให้เหมือนเดิม สรุปให้ทั้งหมดเนี่ย นะครับ4สูตร นะครับเอาแบบ4สูตรเลย นะครับณที่นี้จะได้ตัวไหนนั้นเพื่อความมั่นใจนะครับ แต่ หลักหน่วยล่างได้5กับ6มาดูชุด2ตัวล่างที่ Apple ลงให้ก่อนหน้านี้ นะครับ ที่ Apple ลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ ชุด2ตัว ล่าง นะครับ อันนี้2ตัวบน นี่อันนี้ก็ ชุดนี้เป็นชุด2ตัวบนล่าง นะครับ ส่วน ชุดนี้ เป็นชุด2ตัวบน อันนี้10บน10บน นะครับ ชุดนี้ชุด3ตัวบน นะครับ เห็นไหมครับ ก็หวังว่านะครับ หลายๆสูตรนะครับที่ Apple นำมาลงเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิก ทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ Apple ก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนกับ หลักหน่วยล่าง นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสรุปให้ นะครับคลิปหน้าจะสรุปให้นะครับสมาชิก VIP นะครับเดี๋ยวยังไงรอรับเลขชุดสรุปนะครับบนได้เลยวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ